สังสารวัฏวังวนแห่งภพทุกๆชีวิตต่างต้องเวียนไห้ตายเกิดวอกวนอยู่ในวังวนแห่งนี้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้สัตว์โลกที่ทำคาชั่วจิตใจหมองมัวด้วยป่าอากุศลยอมส่งผลให้บังเกิดในทุกตนมีอะบ้ยบงสีา่าที ภูมิคุ้มต่างๆที่สุดสยองอเราร้อยรุ่แรงเจ็บปวดทรมานเนินนานดุดการหยุดนิ่ง ชีวะนรกนรกที่สัตว์นรกไม่มีวันตายวิบากกรรมข้ามูในมหารนรกกลุ่มหนึ่งตอนที่หนึ่งก่อนจะเดินทางไปสู่ปอรโลกต้องเข้าสู่สมอลภูมิศึกชิงพบปิดงบดุลชีวิต การไปสู่ปราโลกจะตัดสินกันที่บุญบาปสิ่งใดที่ได้กระทำไว้จะมาปรากฏให้เห็นเป็นกรรมนิมิตตอนใกล้จะละโลกใครทำความชั่วเอาไว้ภาพไม่ดีจะมาปรากฏให้เห็นในใจใจก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใส เมื่อหมองหนักเข้าใจจะมืดดำสนิทจนเกิดคตินิมิตเป็นดวงสีดำความหมองจะพาก,กายละเอียดออกจากปากช่องจมูกผ่านอุโมมิติสีดำไปสู่มหานรกดินแดนที่ทุกสิ่งเป็นสีดำแม้กระทั่งเปลวไฟ แต่เพียงนายนรียบานเท่านั้นที่มองเห็นสัตวลกได้ด้วยอำนาจแห่งกรรมเว้นไว้เพียงแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบุคคลผู้มีดวงตาเห็นธรรมจึงสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างชัดเจนเป็นอัศจรรย์ด้วยอนุภาพแห่งธรรมจักขุและญาณทัศนะของพระธรรมกาย สันชีวนรกนายนริยบาลทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นเองจากวิบากรรมของสัตว์นรกที่แต่ละตนได้เคยกระทาไว้